เลือดไหลเวียนได้น้อย เลือดไหลเวียนได้ไม่ดี มีปัญหาเรื่องเลือดหนืด หรือว่าเลือดอะค่ะไปเลี้ยงสมองได้ไม่เพียงพอนะคะ มีอาการปวดหัว เวียนหัว หน้ามืด วูบบ่อย ใจสั่น ไม่สดชื่น อ่อนเพลียง่าย เดินโคลงเคงนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์เลย มีความเสี่ยงที่จะเกิดอัมพฤกษ์อัมพาต หลอดเลือดสมองตีบ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดหัวใจ ตัว เค โอ ตัวนี้ตอบโจทย์ค่ะ
จากที่เดินไม่ได้ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้วอ่ะเดี๋ยวรบกวนเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
จ้ะ แข็งแรงเดินได้
อ่า นี่นะคะ เรียกได้ว่าค่ะ
แต่ก็เก้าสองเก้ามันก็ไปแล้ว
อ่ะฮะ ค่ะ
มันยันไม่ได้เลยข้างนี้น่ะ
แล้วแขนที่ไม่รู้สึกนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับมันยกได้แล้วครับ
อ๋อ ทานหมดไปกี่กล่องคะที่สัมผัสว่าเริ่มกระดิกแบบนิ้วได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปยังไม่ถึงสองกล่องเลยครับ
ยังไม่ถึงสองกล่องก่อนนะนะคะ คุณลุงสามารถเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้ เมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องนอนอยู่กับที่
ครับครับ
แผงหนึ่งอะแหละกว่าจะกว่าจะดีขึ้นนะนะแผงหนึ่ง
จ้ะ เพียงวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอน
ทำงานสบายเพลินเลยลืมเล้ยลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไร
โอ อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
สามแคปซูล
สามแคปซูลเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ดีขึ้นเลย
ค่ะ
อื
แม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม
ค่ะ อืม
ปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ
ค่ะ
ใช่แล้วนี่กินยา
อืม
เค โอ ปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
ก่อนนะผมปวดหัวเวียนหัวนะครับผมไปกินยาอะไรก็ไม่หายพอดีผมไปกิน
ค่ะ
เค โอ เนี่ยครับผลิตภัณฑ์
อืม
เค โอ เนี่ยผมรู้สึกว่าดี
ค่ะ อืม
ดีแล้ว คิดว่าหายเลยปะ
ค่ะใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
เนาะ ปกติค่ะ ปกติไม่ปวดหัวไม่
อืม มั่นใจมากเลยใช่ไหมคะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
มั่นใจครับมันมั่นใจครับ
อืม
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อ สุดยอดมากๆเลย
ผลิตภัณฑ์ เค โอ ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ ผลิตภัณฑ์ เค โอ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวช่วยดูแลครอบคลุมเรื่องของระบบไหลเวียนเลือดเลยค่ะ ไม่ว่าท่านจะมีอาการปวดหัว เวียนหัว หน้ามืด วูบบ่อย ใจสั่น ไม่สดชื่น อ่อนเพลียง่าย เดินโคลงเคงนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์เลย รวมถึงอาการชาปลายมือปลายเท้า ที่ทุกท่านกำลังเป็นอยู่ด้วยค่ะผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะ จะออกแบบมาสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องระบบเลือดค่ะ เลือดไหลเวียนได้น้อย เลือดไหลเวียนได้ไม่ดี มีปัญหาเรื่องเลือดหนืด หรือว่าเลือดอะค่ะไปเลี้ยงสมองได้ไม่เพียงพอนะคะ มีความเสี่ยงที่จะเกิดอัมพฤกษ์อัมพาต หลอดเลือดสมองตีบ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดหัวใจ ตัว เค โอ ตัวนี้ตอบโจทย์ค่ะ ผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะ สกัดมาจากสารสกัดธรรมชาติทั้งหมดเลย ทั้งหมด เก้า ชนิดนะคะ ซึ่งสารสกัดแต่ละตัวเป็นสารสกัดที่มีคุณภาพสูง ไม่มีส่วนผสมทางเคมี ไม่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์นะคะ ดังนั้นการทาน เค โอ ต่อเนื่องเพื่อบำรุงร่างกายยาวๆ ไม่ส่งผลตกค้างที่ตับที่ไตในระยะยาวค่ะสามารถทานได้สบายใจแล้วก็ปลอดภัยมากๆเลย เพราะว่า เค โอ นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาดู ดูแลสุขภาพหลอดเลือด ดูแลสุขภาพเลือดของทุกท่าน ให้กลับมาดีขึ้น ทำให้สุขภาพองค์รวมของทุกท่านดีขึ้น สามารถที่จะทานเพื่อฟื้นฟูสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องระบบเลือด หรือว่าสามารถทานเพื่อบำรุงร่างกายในระยะยาวได้ค่ะ ไม่ว่าท่านจะมีอาการปวดหัว เวียนหัว บ้านหมุน วูบบ่อย ใจสั่น ชาปลายมือปลายเท้า หรือว่าอ่อนเพลียง่าย เค โอ ตอบโจทย์ค่ะ
มันอ่อนล้ามันมันเริ่มชาเริ่มเพลีย
ค่ะ
ข้างหนึ่งแขนข้างหนึ่งขาข้างหนึ่งนั่งอยู่กับที่อย่างนี้เลยไม่กล้าเดินไปไหน
ค่ะ
วัดว่าก็ไม่กล้าไป
อืม
แค่ตรงนี้ก็ไม่กล้าเดินนะเก้าสองเก้ามันก็ล้มแล้ว
อืม ค่ะ เบ็ดเสร็จทั้งหมดที่เราแบบดูแลตัวเองประมาณปีหนึ่งเนี่ยหมดไปเท่าไรคะ
เกือบแสนแล้วเนี่ย
อ๋อ หมดเกือบแสนแล้วค่ะมี
จากคุณพี่ตรีรัตน์
เอ่อ คุณพี่มาแนะนำ
จ้ะ
จากที่เดินไม่ได้ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้ว
จ้ะ
อะ เดี๋ยวรบกวนเดินให้ดูนิดหนึ่งค่ะ
แข็งแรงเดินได้
อา นี่นะคะ เรียกได้ว่าค่ะ
แต่ก็เก้าสองเก้ามันก็ไปแล้ว
อะฮะ ค่ะ
มันยันไม่ได้เลยข้างนี้น่ะข้างซ้ายเป็นซ้ายตาเป็นขวา
ค่ะ ค่ะ อืม
สงสัยมันลามมาอย่างนี้นะมั้ง
ค่ะ
ไม่ต้องเดินโฆษณาเลยนะ
อืม ค่ะ
คน มา
มาถามเพราะว่าเอ่อคุณป้าเนี่ยเป็น
เพราะเพราะเขารู้ว่าเป็นจ้ะ
อ๋ออาจจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดสมองตีบ
เขารู้
เซลล์ประสาทอักเสบ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าถามความคุ้มค่ามันคุ้มไหมคะ
ผม
คุ้มไหม แพงไหมคะกับสินค้าตัวนี้
ไม่แพง
อืมเพื่อ
เพราะไปหมดมันเยอะแล้ว
ตื่นเช้ามืดน่ะจะมีอาการหัวใจเวียง
ค่ะ
ปวดหัวล้าวไปทั้งหัวเลย
ค่ะ
แล้วก็หายใจไม่ค่อยจะออกก็ลุกไม่ขึ้น เช้าเช้าเนี่ยจะลุกไม่ขึ้นเลย ลุกไม่ขึ้นเลย
เป็นอาการแบบนี้มากี่ปีแล้วคะ?
เป็นมาหลายปีแล้วเพราะดั้งเดิมเป็นลิ้นหัวใจรั่วมาก่อนว่าเนื้อเยื่อที่มันเต็มขึ้นมามันไม่ปกติ
ค่ะ
พอเริ่มแก่ตัวไขมันในเลือดก็เริ่มเยอะอ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลย search หาเนี่ยว่าจะเอาผลิตภัณฑ์อะไรดีที่ว่าจะมาช่วยตรงนี้ได้
อืม อืม
ไม่อยากให้ลูกเป็นภาระไงลูกทำงานกัน ทุกคนก็ทำงานกันไม่มีเวลาให้
ค่ะ
ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยกินกินแผงแรกก็ดีขึ้น ก็แผงหนึ่งอะแหละกว่าจะกว่าจะดีขึ้นนะนะแผงหนึ่ง
จ้ะ เพียงวันละ หนึ่ง เม็ดก่อนนอน
ทำงานสบายเพลินเลยลืมเลยลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไร
โอ้โฮ
ลืมไปว่าเคยเจ็บหัวใจแล้วก็
อ๋อค่ะ
ปวดหัว
อืมค่ะ
ก็เพลินกับงานทำงานเพลิน
ปวดหัว
ค่ะ
เวียนหน้าบ่อยวูบบ่อยแล้วก็ปวดหัวเข่าบวมจนแดงจนตรงไหนที่บวมมันจะร้อนระอุใช่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอืม ทรมานไหมคะช่วงที่เป็น
ทรมานมาก
เป็นมากี่ปีคะ?
เป็นมาตั้งแต่ปีสี่สาม
แล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ เค โอ ได้ไงคะ?
พบอาจารย์
อืมอาจารย์
ไปทำบุญที่วัด
ค่ะ ไปทำบุญที่วัดอืม
ค่ะ ไปทำบุญที่วัด
ค่ะ แล้วทำไมถึงเปิดใจเลือกทาน เค โอ ล่ะคะ?
ถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่ก็เป็นเส้นเลือดตีบ
อืม เรียกได้ว่ามีเพื่อนที่เขามีอาการเส้นเลือดตีบ
ใช
มีอาการเหมือนเรา
่
แล้วเขาสอบถามว่าเขาทานแล้วดีขึ้น
ใช่ หนักมากแกเป็นหนักมากอายุราวเดียวกันรุ่นราวคราวเดียว
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถามแกแกมาหาแห่เทียนใหญ่เข้าพรรษา
ค่ะ อืม ค่ะ
เฮ้ยแล้วไหนว่าแก เป็นโรคเส้นเลือดตีบ
อืม
ปากแกก็เบี้ยวมือแกก็เหงี่ยงงอขาแขนแกหักแล้วก็ตายไปข้างหนึ่งแกเป็นไงทำไมแกลุกได้เดินได้เขาบอกว่าเขาได้พบยาดี
ค่ะ อืม อ๋อยาตัวนั้นก็คือตัวนี้
เอามาจากไหนใช่
น่านะคะ
เคโอเอามาจากไหนอาจารย์อาจารย์แนะนำ
อ่าค่ะ เรียกได้ว่านะคะ ไปมีเพื่อนที่มีอาการแบบว่าแย่มากๆแล้วแต่เขาคือแบบ
แย่มากๆแม่ยังเดินได้เขาเดินไม่ได้ปากก็เบี้ยวผัวต้องป้อนข้าว
อืม ค่ะ อ๋อ เป็นหนักมากแล้ว แต่ทาน เค โอแล้วเขากลับมาแห่เทียนกับเราได้
ใช่ ใช่
อ๋อ เราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยเปิดใจทันทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เขาถึงขนาดบนเลยให้แต่เขารับประทานยาจานดีเขาจะเอาเทียนใหญ่มาถวายวัดเขาทำจริงๆ
อืม อ๋อเรียกได้ว่าเขาได้สุขภาพกลับคืนมาแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราได้ลองตัดสินใจทาน
ใช่ ใช่
เค โอ อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
สามแคปซูล
สามแคปซูลเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ดีขึ้นเลย
ค่ะ
อืม
แม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม
ค่ะ อืม
ปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ
ค่ะ
ใช่แล้วนี่กินยา
อืม
เค โอ ปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
เราได้เห็นเพื่อนบ้านกินดีขึ้น เรามาลองเอง มันดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อไหมคะ
ใช่ ดีจริง
ดีจริงเนาะถ้ามีคะแนนให้
ดีจริง
เค โอ สักร้อยคะแนน คุณแม่ให้เท่าไหร่คะ
คุณแม่ให้ร้อยกว่าคะแนนถ้าคะแนนเต็มร้อย
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ มีร้อยให้เกินร้อยเพราะเรากินจริงเห็นผลจริงเนาะ
ใช่เกินร้อยคุณภาพต้องมาก่อนแม่ต้องเอาร่างกายของแม่ไว้ก่อน
อืม ค่ะ เรียกว่าได้ชีวิตใหม่ไหมคะ เค โอ
รับรองแม่รับประกันว่าแม่ได้ชีวิตใหม่
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ใช่ แม่ได้ชีวิตใหม่
อืมนับว่าเป็นบุญไหมคะ
ใช่
ตั้งแต่มาเจอ เค โอ เนี่ย
ใช่แม่ว่าบุญแม่ยังมีอยู่แม่ไปวัดแม่ทำบุญแม่ว่าบุญช่วย
อืม ค่ะ บุญนำพาเนาะได้มาเจอสิ่นค้าดีๆแบบนี้
ใช บุญนำพาอาจารย์พูดครั้งก่อนไปทำงานด้วยกันไปเทปูนด้วยกันไม่เชื่อเลย
อื
ยังไม่เชื่อเลยอาจารย์ยังบอกไม่เชื่อไม่สน
ม ค่ะ อืม ค่ะ แล้วสินค้าดีๆแบบนี้คุณแม่กล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะ
กล้าแม่กล้าแชร์ประสบการณ์ต่อ
กล้า อืมสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ใช่
ค่ะ นี่ก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่มีอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนปวดเข่านะคะ
เลือดไหลเวียนได้น้อย เลือดไหลเวียนได้ไม่ดี มีปัญหาเรื่องเลือดหนืด หรือว่าเลือดอะค่ะไปเลี้ยงสมองได้ไม่เพียงพอนะคะ มีอาการปวดหัว เวียนหัว หน้ามืด วูบบ่อย ใจสั่น ไม่สดชื่น อ่อนเพลียง่าย เดินโคลงเคงนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์เลย มีความเสี่ยงที่จะเกิดอัมพฤกษ์อัมพาต หลอดเลือดสมองตีบ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดหัวใจ ตัว เค โอ ตัวนี้ตอบโจทย์ค่ะ
จากที่เดินไม่ได้ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้ว
จ้ะ
อ่ะ เดี๋ยวรบกวนเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
แข็งแรงเดินได้
อ่า นี่นะคะ เรียกได้ว่าค่ะ
แต่ก็เก้าสองเก้ามันก็ไปแล้ว
อ่ะฮะ ค่ะ
มันยันไม่ได้เลยข้างนี้น่ะ
แล้วแขนที่ไม่รู้สึกนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับมันยกได้แล้วครับ
อ๋อ ทานหมดไปกี่กล่องคะที่สัมผัสว่าเริ่มกระดิกแบบนิ้วได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปยังไม่ถึงสองกล่องเลยครับ
ยังไม่ถึงสองกล่องก่อนนะนะคะ คุณลุงสามารถเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้ เมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องนอนอยู่กับที่
ครับ
แผงหนึ่งอะแหละกว่าจะกว่าจะดีขึ้นนะนะแผงหนึ่ง
จ้ะ เพียงวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอน
ทำงานสบายเพลินเลยลืมเล้ยลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไร
โอ อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
สามแคปซูล
สามแคปซูลเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ดีขึ้นเลย
ค่ะ
อืม
แม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม
ค่ะ อืม
ปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ
ค่ะ
ใช่แล้วนี่กินยา
อืม
เค โอ ปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
ก่อนนะผมปวดหัวเวียนหัวนะครับผม
ค่ะ
ไปกินยาอะไรก็ไม่หายพอดีผมไปกิน เค โอ เนี่ยครับผลิตภัณฑ์
อืม
เค โอ เนี่ยผมรู้สึกว่าดี
ค่ะ อืม
ดีแล้ว คิดว่าหายเลยปะ
ค่ะใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
เนาะ ปกติค่ะ ปกติไม่ปวดหัวไม่
อืม มั่นใจมากเลยใช่ไหมคะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
มั่นใจครับมันมั่นใจครับ
อืม
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อ สุดยอดมากๆเลย
ผลิตภัณฑ์ เค โอ ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ ผลิตภัณฑ์ เค โอ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวช่วยดูแลครอบคลุมเรื่องของระบบไหลเวียนเลือดเลยค่ะ ไม่ว่าท่านจะมีอาการปวดหัว เวียนหัว หน้ามืด วูบบ่อย ใจสั่น ไม่สดชื่น อ่อนเพลียง่าย เดินโคลงเคงนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์เลย รวมถึงอาการชาปลายมือปลายเท้า ที่ทุกท่านกำลังเป็นอยู่ด้วยค่ะผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะ จะออกแบบมาสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องระบบเลือดค่ะ เลือดไหลเวียนได้น้อย เลือดไหลเวียนได้ไม่ดี มีปัญหาเรื่องเลือดหนืด หรือว่าเลือดอะค่ะไปเลี้ยงสมองได้ไม่เพียงพอนะคะ มีความเสี่ยงที่จะเกิดอัมพฤกษ์ อัมพาต หลอดเลือดสมองตีบ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดหัวใจ ตัว เค โอ ตัวนี้ตอบโจทย์ค่ะ ผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะ สกัดมาจากสารสกัดธรรมชาติทั้งหมดเลย ทั้งหมด เก้า ชนิดนะคะ ซึ่งสารสกัดแต่ละตัวเป็นสารสกัดที่มีคุณภาพสูง ไม่มีส่วนผสมทางเคมี ไม่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์นะคะ ดังนั้นการทาน เค โอ ต่อเนื่องเพื่อบำรุงร่างกายยาวๆ ไม่ส่งผลตกค้างที่ตับที่ไตในระยะยาวค่ะสามารถทานได้สบายใจแล้วก็ปลอดภัยมากๆเลย เพราะว่า เค โอ นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาดูแลสุขภาพหลอดเลือด ดูแลสุขภาพเลือดของทุกท่าน ให้กลับมาดีขึ้น ทำให้สุขภาพองค์รวมของทุกท่านดีขึ้น สามารถที่จะทานเพื่อฟื้นฟูสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องระบบเลือด หรือว่าสามารถทานเพื่อบำรุงร่างกายในระยะยาวได้ค่ะไม่ว่าท่านจะมีอาการปวดหัว เวียนหัว บ้านหมุน วูบบ่อย ใจสั่น ชาปลายมือปลายเท้า หรือว่าอ่อนเพลียง่าย เค โอ ตอบโจทย์ค่ะ
มันอ่อนล้ามันมันเริ่มชาเริ่มเพลีย
ค่ะ
ข้างหนึ่งแขนข้างหนึ่งขาข้างหนึ่งนั่งอยู่กับที่อย่างนี้เลยไม่กล้าเดินไปไหนวัดว่าก็ไม่กล้าไป
ค่ะ อืม
แค่ตรงนี้ก็ไม่กล้าเดินนะเก้าสองเก้ามันก็ล้มแล้ว
อืม ค่ะ เบ็ดเสร็จทั้งหมดที่เราแบบดูแลตัวเองประมาณปีหนึ่งเนี่ยหมดไปเท่าไหร่คะ
เกือบแสนแล้วเนี่ย
อ๋อ หมดเกือบแสนแล้วค่ะมีเอ่อ
จากคุณพี่ทวีรัตน์
คุณพี่มาแนะนำ
จ้ะ
จากที่เดินไม่ได้ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้วอ่ะเดี๋ยวรบกวนเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
จ้ะ แข็งแรงเดินได้
อ่า นี่นะคะ เรียกได้ว่าค่ะ
แต่ก็เก้าสองเก้ามันก็ไปแล้ว
อ่ะฮะ ค่ะ
มันยันไม่ได้เลยข้างนี้น่ะข้างซ้ายเป็นซ้ายตาเป็นขวา
ค่ะ ค่ะ อืม
สงสัยมันลามมาอย่างนี้นะมั้งไม่ต้องเดินโฆษณาเลยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คน มา
มาถามเพราะว่าคุณป้าเนี่ยเป็น
เพราะเพราะเขารู้ว่าเป็นจ้ะเขารู้
อ๋ออาจจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดสมองตีบเซลล์ประสาทอักเสบอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถามความคุ้มค่ามันคุ้มไหมคะ
ผม
คุ้มไหม แพงไหมคะ กับสินค้าตัวนี้
ไม่แพง
อืมเพื่อ
เพราะไปหมดมันเยอะแล้ว
ตื่นเช้ามืดน่ะจะมีอาการหัวใจเวียง
ค่ะ
ปวดหัวล้าวไปทั้งหัวเลย
ค่ะ
แล้วก็หายใจไม่ค่อยจะออกก็ลุกไม่ขึ้น เช้าเช้าเนี่ยจะลุกไม่ขึ้นเลย ลุกไม่ขึ้นเลย
เป็นอาการแบบนี้มากี่ปีแล้วคะ
เป็นมาหลายปีแล้วเพราะดั้งเดิมเป็นลิ้นหัวใจรั่วมาก่อนว่าเนื้อเยื่อที่มันเต็มขึ้นมามันไม่ปกติ
ค่ะ
พอเริ่มแก่ตัวไขมันในเลือดก็เริ่มเยอะอ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลย search หาเนี่ยว่าจะเอาผลิตภัณฑ์อะไรดีที่ว่าจะมาช่วยตรงนี้ได้ไม่อยากให้ลูกเป็นภาระไงลูกทำงานกัน
อืม อืม
ทุกคนก็ทำงานกันไม่มีเวลาให้
ค่ะ
ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยกิน กินแผงแรกก็ดีขึ้น ก็แผงหนึ่งอะแหละกว่าจะกว่าจะดีขึ้นนะนะแผงหนึ่ง
จ้ะ เพียงวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอน
ทำงานสบายเพลินเลย
โอ
ลืมเล้ยลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไร ลืมไปว่าเคยเจ็บหัวใจแล้วก็
อ๋อค่ะ
ปวดหัว
อืมค่ะ
ก็เพลินกับงานทำงานเพลิน
ปวดหัว
ค่ะ
เวียนหน้าบ่อยวูบบ่อยแล้วก็ปวดหัวเข่าบวมจนแดงจนตรงไหนที่บวมมันจะร้อนระอุใช่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอืม ทรมานไหมคะช่วงที่เป็น
ทรมานมาก
เป็นมากี่ปีคะ
เป็นมาตั้งแต่ปีสี่สาม
แล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ เค โอ ได้ไงคะ
พบอาจารย์
อืมอาจารย์
ไปทำบุญที่วัด
ค่ะ ไปทำบุญที่วัดอืม
ค่ะ ไปทำบุญที่วัด
ค่ะ แล้วทำไมถึงเปิดใจเลือกทาน เค โอ ล่ะคะ
ถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่ก็เป็นเส้นเลือดตีบ
อืม เรียกได้ว่ามีเพื่อนที่เขามีอาการเส้นเลือดตีบ
ใช
มีอาการเหมือนเรา
่
แล้วเขาสอบถามว่าเขาทานแล้วดีขึ้น
ใช่ หนักมากแกเป็นหนักมากอายุราวเดียวกันรุ่นราวคราวเดียว
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถามแกแกมาหาแห่เทียนใหญ่เข้าพรรษา
ค่ะ อืม ค่ะ
เฮ้ยแล้วไหนว่าแก เป็นโรคเส้นเลือดตีบ
อืม
ปากแกก็เบี้ยวมือแกก็เหงี่ยงงอขาแขนแกหักแล้วก็ตายไปข้างหนึ่งแกเป็นไงทำไมแกลุกได้เดินได้เขาบอกว่าเขาได้พบยาดี
ค่ะ อืม อ๋อยาตัวนั้นก็คือตัวนี้
เอามาจากไหนใช่
อา นะคะ
เคโอเอามาจากไหนอาจารย์อาจารย์แนะนำ
อาค่ะ เรียกได้ว่านะคะ ไปมีเพื่อนที่มีอาการแบบว่าแย่มากๆแล้วแต่เขาคือแบบ
แย่มากๆแม่ยังเดินได้เขาเดินไม่ได้ปากก็เบี้ยวผัวต้องป้อนข้าว
อืม ค่ะ อ๋อ เป็นหนักมากแล้ว แต่ทาน เค โอแล้วเขากลับมาแห่เทียนกับเราได้
ใช่ ใช่
อ๋อ เราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยเปิดใจทันทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เขาถึงขนาดบนเลยให้แต่เขารับประทานยาจานดีเขาจะเอาเทียนใหญ่มาถวายวัดเขาทำจริงๆ
อืม อ๋อ
ใช่
เรียกได้ว่าเขาได้สุขภาพกลับคืนมาแล้ว เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราได้ลองตัดสินใจทาน
ใช่
เค โอ อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
สามแคปซูล
สามแคปซูลเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ดีขึ้นเลย
ค่ะ
อื
แม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม
ค่ะ อืม
ปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ
ค่ะ
ใช่แล้วนี่กินยา
อืม
เค โอ ปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
เราได้เห็นเพื่อนบ้านกินดีขึ้น เรามาลองเอง มันดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อไหมคะ
ใช่ ดีจริง
ดีจริงเนาะถ้ามีคะแนนให้
ดีจริง
เค โอ สักร้อยคะแนนคุณแม่ให้เท่าไหร่คะ
คุณแม่ให้ร้อยกว่าคะแนนถ้าคะแนนเต็มร้อย
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ มีร้อยให้เกินร้อยเพราะเรากินจริงเห็นผลจริงเนาะ
ใช่เกินร้อยคุณภาพต้องมาก่อนแม่ต้องเอาร่างกายของแม่ไว้ก่อน
อืม ค่ะเรียกว่าได้ชีวิตใหม่ไหมคะ เค โอ
รับรองแม่รับประกันว่าแม่ได้ชีวิตใหม่
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ใช่แม่ได้ชีวิตใหม่
อืมนับว่าเป็นบุญไหมคะตั้งแต่มาเจอ
ใช่
เค โอ เนี่ย
ใช่แม่ว่าบุญแม่ยังมีอยู่แม่ไปวัดแม่ทำบุญแม่ว่าบุญช่วย
อืม ค่ะ บุญนำพาเนาะได้มาเจอสิ่นค้าดีๆแบบนี้
ใช บุญนำพาอาจารย์พูดครั้งก่อนไปทำงานด้วยกันไปเทปูนด้วยกันไม่เชื่อเลย
อื
ยังไม่เชื่อเลยอาจารย์ยังบอกไม่เชื่อไม่สน
ม ค่ะ อืม ค่ะ แล้วสินค้าดีๆแบบนี้คุณแม่กล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะ
กล้าแม่กล้าแชร์ประสบการณ์ต่อ
กล้า อืมสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ใช่
ค่ะ นี่ก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่มีอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนปวดเข่านะคะ